เลือกเซรั่มทาฝ้ายังไงให้เห็นผล ฝ้าไม่ใช่สิ่งที่หายขาด หายแล้วก็กลับมาได้ ถ้าเจอแสงแดดหรือความร้อนสะสม สิ่งสำคัญในการดูแลฝ้าให้ได้ผลคือกันแดดต้องทาให้ถึง และ Skincare ต้องเลือกที่จัดการเม็ดสีได้ครบหลายกลไก หลักๆ คือยับยั้งการสร้างเม็ดสี ลดการขนส่งเม็ดสี ผลัดเซลล์ผิว เสริมเกราะผิวและลดการอักเสบ ถ้ามีครบจะทำให้การดูแลฝ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าง Mercy Vit C Melasma and Dark Spot Serum ตัวนี้รวมสารสำคัญไว้ให้ครบ ทั้ง Vit C Form Ethyl Ascorbic Acid ที่มีความเสถียรสูงอ่อนโยนแต่ซึมเข้าผิวได้ดี ช่วยยับยั้งเม็ดสีตั้งแต่ต้นทาง และต้านอนุมูลอิสระไปพร้อมๆกัน มีสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล ที่มีผลทดสอบว่าช่วยให้ขนาดของฝ้าจุดดำดูเล็กลง ผิวสม่ำเสมอขึ้น ไนอาซินาไมด์ช่วยลดการขนส่งเม็ดสีไม่ให้ขึ้นมาบนชั้นผิว สารสกัดจากเปลือกส้มและ PHA ผลัดผิวใสแบบอ่อนโยน และยังมีวิตามิน E น้ำมันเมล็ดทานตะวันที่ช่วยปลอบประโลมผิว ถือเป็นหนึ่งใน Skincare ดูแลฝ้าที่ถูกพูดถึงเยอะอยู่ในตลาดมานาน ใครหาตัวช่วยดูแลฝ้ากระจุดดำครบกลไก แล้วชอบสารสกัดจากธรรมชาติแน่นๆ มาฟื้นฟูผิว สำหรับคนเป็นฝ้าแล้วเนี่ยตัวนี้น่าลอง